อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงนโยบายนะครับของนายกเศรษฐา แล้วก็ของรัฐบาลชุดใหม่ชุดที่30ผมก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะ ในการแถลงนโยบายครั้งนี้รู้สึกว่ามันจืดชืด จริงๆ พูดกันเอา กระดาษมาอ่านกันบ้าง เอาฟัง แล้วรู้สึกรำคาญ ครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาต่ำกว่ามาตรฐานนะในการพูด รู้สึกท่านจะประหม่านะขนาดอ่านนะบางครั้งยังผิดผิดถูกถูกเลย คงจะซ้อมมาอย่างดีแล้วนะ แต่อย่างว่าการเข้าไปในสภาครั้งแรกอะเนาะ ขึ้นไปอยู่ยืนอยู่บนนั้นเนาะแล้วก็ อ่านนะไม่ได้แถลงนะ แล้วก็ มีพวกสสสวนั่งเต็มไปหมดเลย จริงๆมันเป็นทางการเนี่ยมันก็ลำบากนะหลายคนนะถ้าพูดไม่เป็นทางการนะพูดได้พูดเก่งพูดดีเพราะคุณเศรษฐาก็พูดมาตลอดละไปออกรายการโทรทัศน์ ไป เป็น เชิญ ไปสัมภาษณ์ไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ก็แกเป็น CEO แสนสิริด้วยแกออกบ่อย แล้วก็คุ้นเคยก็ถือว่าคุ้นเคยกับด้านการพูดในที่ชุมชน ไม่แพ้ใครบนแผ่นดินนี่แหละครับแต่พอมันจริงจังๆเอาอ่านเอาการแล้วต้องมาอ่าน แล้วน้ำเสียงก็ไม่มีพลังแล้วอ่านผิดผิดถูกถูก ผมก็เลยไม่รู้เขาว่า นายกเศรษฐาเนี่ยเข้าใจในนโยบายที่มีคนร่างมาให้ไหมแต่เขาร่างมาแหละครับแต่เราก็มาอ่านแล้วก็มาเติมมาลดมาเติมอะไรทำนองนี้ ก็ดูแล้วก็จืดชืดมากแล้วมันเป็นนโยบายที่โคตรกว้างเลย กว้างมากๆแสดงว่าคนที่เขียน แล้วก็นายกเศรษฐาเขารู้ว่าอย่าไปทำอะไรให้มันรัดตัว ถ้าไปแถลงนโยบายแบบรัดตัวพอทำไม่ได้มันจะโดนด่าเผลอๆจะผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญ ผมดูนะนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังจะดูแคบกว่า ของนายกเศรษฐา มี5ข้อหลักๆเองจริงๆไม่ต้องเพื่อไทยไม่ต้อง พรรคอะไรหรอกครับ พรรคไหนก็ทำได้นโยบายแบบมันจิ๊บจิ๊บเหลือเกินอ่ะนะ ก็คือมี5ข้อหลักๆก็ดิจิตอล10,000 บาท 10,000 บาททำแน่กุมภาพันธ์67อันนี้ทำแน่เป็นคงจะเป็นชื่อเสียงเป็นนโยบายเดียว ที่ทำได้แล้วก็ทำแบบจริงๆจังๆแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากทำแล้วเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศมันจะเป็นยังไงมีหลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดสงครามเราก็จะไม่มีเงิน ที่จะมาใช้จ่ายนะแต่ก็คงไม่เกิดหรอกครับสงครามมันไม่มีหรอก ไม่มีหมดยังไงแต่ถ้ามีโควิดอย่างเงี้ยรอบใหม่เราจะไม่มีเงินใช้จ่ายก็ไม่เป็นไรหรอกก็กู้กันจะได้ไม่เป็นอะไรหรอก อันที่สองพักหนี้เกษตรกรนะ ก็ปรากฏว่า ก็จะพักหนี้แค่500,000แค่ล้านหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้พักแบบมี2 ล้านพัก2 ล้านนะอันนี้ก็เริ่ม จะแคบลงมาแล้วนะ ตอนหาเสียงกับตอนปฏิบัติจริงมันไม่เหมือนกันเลยนะตอนนั้นไม่ได้บอกว่าพักหนี้เท่าไหร่บอกพักหนี้เกษตรกรไง แต่ตอนนี้ก็ต้องมีจำนวนเงินแล้วไง ว่าไม่เกิน1 ล้านไม่เกิน500,000จะได้พักหนี้ อ่ะ แล้วก็ นโยบายข้อหนึ่งก็ลดพลังงาน น้ำมันไฟฟ้าแก๊สหุงต้ม อะไรทำนองนี้อันนี้มันก็ไม่ได้มี ภาพโครงสร้างเลยไอ้ลดได้เลยอ่ะ แต่เดือนหน้าก็เพิ่มได้คือมันไม่ได้เป็นมันถึงไปถึงต้องลดมันยังไงมันต้องยังไงมันต้องมีโครงการยังไงนโยบายยังไง โหมันต้องซับซ้อนซ่อนเงินแกไม่แถลงแกบอกว่าลดเท่านั้นเองพอลดแล้วลดไปสลึงหนึ่งก็ถือว่าลดแล้วไงนั่นแหละ แล้วก็การเรื่องท่องเที่ยวก็จะมีฟรีซ่าฟรีวีซ่า กับจีนกับอินเดียเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวอินเดียเริ่ม เนื้อหอมนะจีนก็เริ่มแผ่วๆไปเพราะเศรษฐกิจจีนมันไม่ดี ก็ต้องมาใส่อินเดียด้วย ก็จะฟรีวีซ่า และข้อสุดท้ายก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็จะไม่แตะสถาบันไม่แตะ112จะแก้ไขตรงไหนถ้าไม่แตะสถาบันไม่แตะ112รัฐธรรมนูญก็ไม่เห็นต้องควรแก้ไขอะไรเลยมันดีอยู่แล้วเพราะว่าไอ้สวที่มันเลือกนายกอ่ะมันก็เป็นบทเฉพาะกาลพอจบชุดนี้มันก็จบแล้วไงมันไม่มีอีกแล้วไงผมก็ไม่เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมานี้ มัน ถ้าไม่มีสวเลือกนายกมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ ไปต้องแก้ให้มากนักเลยไม่ต้องมา ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ต้อง หรอก เพราะเพื่อไทยแก้รัฐธรรมนูญก็มีนโยบายที่ แตะอังๆแล้วเนี่ยแต่ถ้าเป็นก้าวไกลนะถ้าแก้รัฐธรรมนูญทำใหม่นะโอ้โหมันจะ พลิกเลยแหละมันจะแบบจริงจังมาก ก็มี5ข้อหลักๆนะผมก็ดูแล้วก็ไม่ได้ ดูอนาคตมันก็ไม่ได้ว่าจะมีอะไรดีขึ้นเลยนะ ผมก็ดูแล้วนะ รัฐบาลชุดเศรษฐาเนี่ยนะกับรัฐบาลชุดประยุทธ์นี่นะ มันไม่น่าจะต่างอะไรกันเลยดูจากนโยบายไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรและนายกเศรษฐาก็แบบไม่เหมือนกับตอนหาเสียงตอนหาเสียงฉะฉานจริงๆจังๆตอนแถลงนโยบายนี่ก็คงว่าเอ้ยกูจะทำได้หรือเปล่าวะกูจะทำไม่ได้หรือเปล่า นโยบายทั้งหมดมันไม่มีความชัดเจนเลยมันกว้างกว้างโคตรกว้างเลย มันไม่ได้มา จะพักหนี้เกษตรกรจะต้องทำยังไงจะ ต้องพักยังไงเกษตรกรมีกี่คนในประเทศไทยเนี่ยเราจะพักยังไง เราจะให้ใครไปช่วยไปพักแล้วไอสถาบันการเงินเนี่ยเมื่อเขาพักหนี้เกษตรกรแล้วทางรัฐบาลก็ต้องไปโปยังไงอะไรอย่างนี้มันต้องอธิบายให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะก็ไม่ต้องลงลึกรายละเอียดแต่ก็มากกว่านี้ลดพลังงานลดไฟฟ้าลดน้ำมันก็มันจะทำไงเราต้องสั่ง มาจากเมืองนอกไหมเราต้องลดนู่นลดนี่ไหมก็ต้องอธิบายให้มันชัดวิธีการนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่ต้องมากมายหรอกครับฟรีวีซ่านี่มันคือการ สนับสนุนการท่องเที่ยวตรงไหนวะมันก็เป็นนิดเดียวเล็กๆน้อยๆเราจะสนับสนุนยังไงเราจะต้องดูแลโรงแรม5ดาวกระบวนการของโรงแรมยังไงกระบวนการของท่องเที่ยวไกด์ยังไงวิธีการยังไง มันต้องเป็นอย่างนั้นแล้ววิธีการเข้าตม.ยังไงอะไรอำนวยความสะดวกยังไงแล้วมันก็เกี่ยวกับความมั่นคงด้วยนะไม่ใช่ปล่อยให้เข้ามาแล้วไม่รู้แม่งก็เข้ามายึดประเทศเราหรือเปล่า ทำนองนี้ นะ ส่วนแก้รัฐธรรมนูญนะแก้ตรงไหนจะแก้มาตราอะไรอะไรมันไม่ดีอะไรมันไม่ โอ้ ดูแล้วมันและที่หาเสียงไว้ก็ไม่มีก็บอกว่าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก เราไม่ได้ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเราก็เลยทำไม่ได้อาจจะขึ้นเงินเดือน ปริญญาตรี 25,000 เราไม่ได้พรรคอื่นเขาไม่เอาด้วยอย่างนั้นเถอะค่าแรง600 บาทโอ้ยมันก็จะกระทบ กับเจ้าของ พอไปขึ้นเป็น600แล้วไอ้โรงงานไอ้ผู้ประกอบการมันก็รับไม่ไหว มันก็ต้องปลดพนักงานมันก็จ้างไม่ไหวต้นทุนสูงขึ้นมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ต้องเจ๊งก็600ก็ไม่มี นะไฟฟ้ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย ทำทันทียางมันยังไม่ได้ เหตุที่จะต้องทำทันทีแต่ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าไอ้ไฟ20 บาทไฟฟ้าตลอดสายมันไม่เกี่ยวกับคนบ้านนอกเลยนะแม่งคนกรุงเทพเท่านั้นนะ ที่จะได้ประโยชน์นะคนบ้านนอกมันไม่ได้ประโยชน์นะเว้ย ถ้ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายรถไฟ ตลอดสายรถบขส.ตลอดสายคนจนมันก็ยังได้ประโยชน์บ้างใช่ไหมไม่ใช่คนจนคนบ้านนอกได้ประโยชน์บ้างอันนี้รถไฟฟ้าก็ได้ประโยชน์เฉพาะคนกรุงเทพอันนี้ผมเฉยๆผมไม่ได้ให้ความสำคัญอะไร ส่วนว่าคนที่มีรายได้ปีหนึ่งไม่เกิน 20,000 จะเยียวยาเงี้ยก็ไม่มีไม่ได้พูดถึงเลยการกระจายอำนาจกระจายอำนาจตรงไหนอ่ะไม่มีพูดถึงเลยว่าจะกระจายยังไงจะให้เงินท้องถิ่นเยอะขนาดไหน ไม่มีเรื่องราวเหล่านี้เลยฟังดูแล้วมันก็ คือไม่ประทับใจอ่ะไม่มีอะไรหวือหวาทั้งที่ผมก็อ่านมาแล้วนะแต่คือโอ้โหมันก็น่าจะแบบจริงจังเวลาตอบให้มันฉะฉานหน่อย ครั้งนี้ก็เป็นการที่ครั้งแรกนะครับที่พรรคก้าวไกลกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับอภิปรายไปในทิศทางเดียวกันคล้ายๆกัน คราวนี้ละมันแหละสนุกแน่ เจอสองพรรคเนี่ยเป็นฝ่ายค้าน มันระเบิดเลยนะครับ เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นะก็ โด่งดังมีชื่อเสียงจากการเป็นฝ่ายค้านเนี่ยครับ พรรคก้าวไกลก็เหมือนกันในสมัยที่แล้วก็โด่งดังมาจากการเป็นฝ่ายค้านนะครับแล้วก็โยนลูกรับลูกกันโอ้โห คราวนี้มันระเบิดเลยการเป็นรัฐบาลโดยเฉพาะนายกและก็รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆทำอะไรต้องรัดกุมทำอะไรต้องชัดเจนนะครับ ผมก็ขอร้องนะครับปีนี้ ก็ประกาศในใจกันทุกคนเลย นายกเศรษฐาเรียกรัฐมนตรีมาคุยเลยบอกผมขอปีนี้เลิกแดกกันได้ไหมเลิกคอร์รัปชันได้ไหม เลิกอะนะแล้วก็หาคนมีฝีไม้ลายมือมาขึ้นตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงไม่ว่าจะเป็นอธิบดี เอาคนที่ทำงานจริงๆอ่ะมาขึ้นตำแหน่งเอาคนโง่ๆเซ่อๆแต่ เลียแข้งเลียขาเก่งมีเงินเยอะ วิ่งเต้นอันนี้เอาไว้ก่อนปีนี้ขอนะขอปี2ปีเนี่ยปีที่3ปีที่4ค่อยว่ากันนะขอทำให้มัน ถึงลูกถึงคนเห็นหน้าเห็นหลัง กันนะ แบบนี้ดีกว่าไหม นะครับก็น่าจะคุยกัน คือถึงเวลาที่เราต้องเสียสละเพื่อทำงานให้ชาติให้แผ่นดินแล้วเชื่อผมเถอะนะครับเพราะการที่ได้เป็นรัฐบาลชุดนี้มันก็เหมือนกับส้มหล่นนะปกติพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายมันเตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อไทยเขาจับมือกับก้าวไกลเสร็จสวยกมือพวกนี้เป็นฝ่ายค้านหมดอันนี้ถือว่าส้มหล่นได้มาเป็นรัฐบาลได้มาเป็นรัฐมนตรีเพราะเป็นฝ่ายค้านก็มันแดกอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วไงพอมาเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ต้องแดกสักปี2ปี ก็เท่านั้นเองนะครับ มันก็จะทำให้การเมืองมันดูดี ประชาชนก็จะเลื่อมใสศรัทธานักการเมืองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปด้วย นะครับ อย่าให้คนคิดถึงพลเอกประยุทธ์นะนายกเศรษฐา อย่าให้คน พูดถึงพลเอกประยุทธ์นะอย่าให้คน พูดว่าโอ้สมัยก่อนสมัยพลเอกประยุทธ์ยังดีกว่าสมัยเศรษฐาเลยโอ้ อย่างนั้นมันแย่มัน มันจะเสียผู้เสียคนไป จริงๆครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะในบ้านนี้เมืองนี้ ประเภทนี้นะครับอันนี้ผมไปฟังบิ๊กโจ๊กบ่อยเลยนะ นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยก็ต้องเลิกฟังแล้วฟังแล้วมันก็จะติด นะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ก็ติดต่อกันมาก็เยอะพอสมควรนะครับในการสั่งจองหนังสือ โทรไปคุยกับโรงพิมพ์แล้วครับพรุ่งนี้ตอนเย็นๆน่าจะได้ นะแล้วผมก็จะทำหนังสือที่ได้เนี่ยไปทำพิธีมันต้องมีพิธีด้วยครับสายมูเตลู แล้วก็จะเริ่มมาลืนมาเรื่องนี้ก็จะเริ่มส่งไปให้กับเพื่อนๆที่สั่งจอง มานะครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตนะเล่มละ290 บาทรับรองหนังสือนี้ควรจะมีอยู่ คู่บ้านนะครับถ้าอ่านนะทำความเข้าใจนะ แล้วก็ศรัทธากับเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนะ พลิกชีวิตได้แน่นอนจากลบเป็นล้านครับและชีวิตการงานการเงินครอบครัว ก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทาง LINE และก็ทางโทรศัพท์ครับ เบอร์ ID LINE กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่องกิจโพสต์ Channel ในช่อง YouTube เข้าไปดูด้วยนะ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ นะเราก็จะต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งเป็นการเข้าสภาครั้งที่2ของนายกเศรษฐาในการแถลงงบประมาณ นะครับ แล้วถ้ามีความสุขขอให้พาคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน